สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นภาษาไทยว่ายังไง ลูกสาวซื้อมาจากร้านจีนที่ไชน่าทาวน์ ไชน่าทาวน์สองนะคะ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ย มันเลี่ยนมากเลยอะ เลี่ยนเหมือนกับใส่ผงชูรส จึงปรุงใหม่นะคะ ปรุงใหม่ใส่ซอสพริก แล้วก็บีบมะนาว ดูซิว่าจะกินได้ไหม ราดไปอย่างนี้เลย <laughs> เสียงแมว มันจะมีข้างในจะเป็นกุ้ง ภาษาของเขาที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้ ถ้าแปลก็จะเขียนว่า กุ้งห่อข้าห่อแผ่น ห่อแผ่นข้าว <laughs> โอ้ย ชิ้นมันใหญ่ จะคล้ายๆกับ กับอะไรที่บ้านเรานะ คล้ายอะไรนะ ที่บ้านเราอะ ที่มันจะมีถั่วงอกด้วยอะ แต่ในนี้ มันไม่มีถั่วงอก เมื่อกี้ซูมใกล้ไป จำไม่ได้ค่ะ ที่ของไทยเราอะ ที่มีถั่วงอก นี่ กุ้งหล่นละ ชิ้นมันจะใหญ่มาก แล้วมันก็จะมีกุ้ง เนี่ยค่ะ กุ้งอยู่ข้างใน แต่แผ่นนิ่มๆ แผ่นอร่อย เหมือนอะไรเนาะนึกไม่ออก ก๋วยเตี๋ยวหลอดนึกออกแล้ว เหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดบ้านเรา กุ้งมันหล่น โห ถ้ามีหอมซอย หอมแล้วก็ผักชีอะ ซอย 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 แล้วเอามาโรยข้างหน้า มันจะอร่อยมาก อันนี้มันเป็นแผ่น มันเป็นแผ่น แล้วก็กุ้งเนี่ย กุ้งตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ แต่แป้งมันจะคล้ายๆขนมจีบ โอ้พูดผิด แป้งมันจะคล้ายข้าว ข้าวเกรียบปากหม้อ <laughs> อืมถ้าไม่ปรุงรสน้ำจิ้มนะ กินไม่ได้เลยค่ะ จืดๆ แล้วก็เลี่ยน เลี่ยนแบบผงชูรสเลยโหดู แผ่นหนึ่งจะมีกุ้งอยู่ โอ้ยแมวปีนขึ้นมา แผ่นหนึ่งจะห่อด้วยกุ้งตัวเล็กๆ ข้างในสามตัวเล็กๆตัวเล็กๆ เนี่ยค่ะเสียงแมวอีกแล้ว มันหลุดละ โอ้ย <laughs> ไม่ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาชม สวัสดีค่ะ